สวัสดีค่ะ Socialcam ไอติม ไอติมสีฟ้า <laughs> อันนี้ลูกเกด
ไม่ใช่ ภูเก็ต
ซีซีนี่ไงลูกเกด
ไม่ใช่
มัน
เรนโบว์
มันคือเกล็ดช็อกโกแลตครับ
<laughs>
อันนี้มันรสอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะครับ
แล้วอร่อยไหมอะ
อร่อยครับ เลียอย่างนี้ครับ ดมรสชาตินะครับ
อืมต้องดมก่อนด้วยเหรอ
หอมนะ <laughs> อืม กินได้ หอมนะ <laughs> เลียอย่างนี้
เลียอยู่ได้
<laughs> เลียตายเนี่ย
แล้วหนูทานสีอะไรอยู่อ่ะ
ฟ้าเขา
เหรอคะแล้วรสชาติมันเป็นยังไงอะคะ
อร่อยมากเลยครับ
แบบไหนล่ะมันหวานมันเปรี้ยวมันเผ็ดมันยังไงอะ
ไอติมจะเผ็ดได้ไงเหรอครับ
ไม่อยู่ ไม่อยู่
อ่ะนะเราจะกินหรือไม่กินกินเหมือนคนได้ไหมลูก
กินเหมือนคน
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ว่า Socialcam